ทุติยัมปิมยังพันเต วีสุงเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลายและเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์ดีแล้ว สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เป็นผลประโยชน์หลักของประเทศเรานะครับ
ใช่ค่ะ
กับท่าเรือแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรียกได้ว่าเป็นท่าเรือหลักของ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อภิปูชยามา พุทธบูชา
สัพเพสุวายังรัตนัง
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิชิตังปจิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจฉ
โอเคค่ะ มองกล้องละยิ้มนะคะ1 2 3ยิ้มค่ะ และ1 2และยิ้มค่ะ อีกภาพค่ะ1 2 3ค่ะ
เป็นการทำงานร่วมกันเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
อย่าพึ่งค่ะกล้องออมด้วยยังไม่ได้กล้องออมค่ะกล้องอื่นก่อนเลยค่ะ
โอเคนะคะกล้องนี้นะคะ1 2เรียบร้อย
ท่านได้
อีกภาพ
พร้อมในที่
1 2
บริเวณพิธีแล้วนะคะ
อีกภาพค่ะ1 2 3เรียบร้อย บนสัตว์หัว ขออีกภาพหนึ่งนะคะกล้องหลังค่ะมองกล้องหลังให้ด้วยค่ะ เอาเปล่าไปดิ แล้วมองกล้องนะคะกล้องกลางเลยค่ะ
ครับหนึ่งสอง
ยิ้มเลยค่ะ กล้องค่ะ มองมา
มันก็ต้องมี
เรียบร้อยค่ะ พี่แมว เรียบร้อยค่ะ ยิ้มค่ะ เขีย ยิ้ม1 2ขออนุญาตมองกล้องกลางหน่อยนะคะมองแล้วยิ้มค่ะกล้องกลางค่ะ ยิ้มค่ะยิ้ม
ก็นะครับ
ขอป้ายขึ้นสูงนิดนึงนะคะ และมองกล้องเลยค่ะ ยิ้มไว้
พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางละมุงถูกต้องแล้วนะคะ
ก็นะครับหนึ่งสอง
สักครู่นะคะหลายกล้องค่ะ ยิ้มค่ะ และยิ้มนะคะ
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะโรงเรียน
ยิ้มจ้า โอเคเลย
ทุนนี้นะครับ7ทุนนะครับ7มูลนิธินะครับเป็นมูลนิธิละ4แล้วเราก็มีโครงการด้วยนะครับ ว่า
เสีย เจอเนี่ย เรียบร้อยไหมคะ
ร้อยจ้ะ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สักครู่นะคะยิ้มด้วยจ้า
ครับหนึ่งสอง
สรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆ
ปตาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
เรียบร้อยปะ
รูปครับ
ถอยภาพค่ะน้อง
ปานาติปาตา เว
แป๊บนึงนะคะหลายกล้อง
นางพัชราพันธ์พระสุนทรนะครับพันสิริสาย
ที่1 ถึง 3เชิญด้านหน้าเวทีเลยค่ะ
ชื่อผู้ปกครองแล้วกันนะครับนางสาว
ท่านผู้ช่วยค่ะขอหนึ่งรายการค่ะมอบกระเช้า
เตรียมเลยนะครับเตรียมตัวนะครับ ประถมศึกษา
อยู่ในเฟรมนี้นะคะสามารถที่จะไปรับเงินได้ที่กองการบุคคลนะคะ
บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย
พิสิทธิ์วงตางตาครับ
ยังไม่มีบุตรหรือยังไม่มีอะไรคะ
เนื่องจากเรียบร้อยครับเนื่องจากเราเจอ
สอง รูปครับ
สวัสดีครับ ผมนายวีรชาติพุทธรักษาผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังนะครับวันนี้เป็นตัวแทนของผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังนะครับวันนี้วันที่ 21 มกราคม 2568 นะครับ ย้อนหลังไปสัก 34 ปีเป็นวันที่ท่าเรือแหลมฉบังได้เปิดดำเนินการนะครับในวันนั้นก็คือวันที่ 21 มกราคม 2534 นะครับณวันนี้ก็ครบ 34 ปีพอดีนะครับเต็มก็ถือว่าเป็นองค์กรที่มา เกินครึ่งทางแล้วนะครับในถ้าเปรียบกับอายุนะครับก็เป็นหนุ่มใหญ่นะครับหนุ่มใหญ่ 34 ปีก็ปัจจุบันนี้ก็ ผลประกอบการหรือการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังต่างๆก็จากอดีตถึงปัจจุบันก็ถือว่ามีความเติบโตมากนะครับมีความเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับแล้ววันนี้เองก็เป็นวันที่ทางท่าเรือแหลมฉบังเองก็ได้ จัดพิธีสงฆ์ทำบุญนะครับแล้วก็มีผู้ประกอบการต่างๆมีหน่วยงานราชการต่างๆมาเข้าร่วมมาแสดงความยินดีกับท่าเรือแหลมฉบังครบ 34 ปีในโอกาสนี้ก็ขอให้นะครับน้องๆที่เป็นพนักงานผู้บริหารทั้งท่าเรือแหลมฉบังทั้งการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ ประสบความสำเร็จทำงานด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขอให้ผู้ประกอบการหลายๆส่วนงานนะครับที่มาใช้บริการกับท่าเรือแหลมฉบังได้ไว้วางใจ แล้วก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ในส่วนของส่วนงานราชการ หรือรัฐวิสาหกิจต่างๆนะฮะก็ที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือนะครับในการประสานงานเป็นอย่างดียิ่งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆภาคส่วนนะครับ วันนี้ซึ่งเป็นวันดีจริงๆ ซึ่งเป็นวันเกิดท่าเรือครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ในโอกาสที่ท่าเรือแหลมฉบังครบรอบ 34 ปีนะคะ ในวันที่ 21 มกราคม 2568 ก็ถือโอกาส ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังนะคะ จงปกปักรักษาผู้บริหารพนักงานท่าเรือแหลมฉบัง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบัง ให้ช่วยกันทำให้องค์กรนี้เจริญรุ่งเรือง มีความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ขอขอบคุณใน ความช่วยเหลือความร่วมมือที่ดีกับ หน่วยงานที่อยู่ในรอบพื้นที่ท่าเรือชุมชน และบริษัทผู้ประกอบการท่าเทียบเรือที่ร่วมกันทำให้เรามีรายได้มีกำไรที่ดีในแต่ละปีนะคะ ช่วยกันส่งเสริมการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบัง ให้เติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมเรือเอกจิรวัฒน์โอจารุทิพย์ผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติการท่าเรือแหลมฉบัง เนื่องในโอกาสครบรอบ 34 ปี ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ตั้งแต่ได้เริ่มดำเนินการมาท่าเรือแหลมฉบังก็มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ทั้งตัวพนักงานเอง และภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ มีความตั้งใจที่จะปฏิบัติงานเพื่อการขนส่งสินค้า และเพื่อการสนับสนุนในภาพของการขนส่งระดับประเทศ ด้วยดีตลอดมา และจะตั้งใจ ส่งเสริมสนับสนุนทำให้ดีตลอดไป ก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพร ให้พี่น้องพนักงานท่าเรือแหลมฉบัง ตลอดจนผู้ประกอบการ และประชาชนภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้อง ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พรทิพาทวีนุชนะคะ ผู้อำนวยการกองบริหารงานทั่วไปนะคะ ก็วันนี้นะคะในโอกาสนะคะ ครบรอบวันคล้ายสถาปนาของท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ปีนี้ก็ปีที่ 34 แล้วนะคะ เปรียบเหมือนหนุ่มฉกรรจ์นะคะ ที่อยู่ในวัยทำงาน แล้วก็อยู่ในวัยที่กำลังแสวงหาความก้าวหน้านะคะ ต่อไปในอนาคตนะคะ ก็ต้องบอกว่าที่ท่าเรือแหลมฉบังนะคะ อยู่มาจนถึง 34 ปีในวันนี้นะคะ ก็เพราะด้วยการสนับสนุนนะคะของผู้ประกอบการท่าเทียบเรือโดยรอบของเรานะคะ หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะคะ เทศบาลท้องถิ่นนะคะ และที่สำคัญนะคะ คือชุมชนรอบข้างของท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ที่เป็นกำลังใจนะคะ ที่ร่วมกันต่อสู้นะคะ แล้วก็ร่วมกันสร้างฐานรากที่มั่นคงของโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ของประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นับจากวันนี้ต่อไปจนและอนาคตนะคะท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ก็จะยังคงเป็นส่วนสำคัญนะคะ ที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศนะคะ แล้วก็ช่วยส่งเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เราจะยังอยู่ร่วมกับชุมชนโดยรอบนะคะ สังคมโดยรอบ แล้วก็ชุมชนโดยรอบนะคะท่าเรือแหลมฉบังจะเติบโตไปพร้อมกับชุมชน แล้วก็สังคมโดยรอบต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ใน โอกาสที่วันนี้นะคะ ครบรอบ 34 ปีของท่าเรือแหลมฉบังค่ะ ในนามของกองการบุคคลนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็ ในวันที่พวกเรานะคะ ทุกๆคนชาวการท่าเรือนะคะ มุ่งมั่นเพื่อการทำงานของท่าเรือแหลมฉบัง ก็ขอให้ท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ประสบความสำเร็จค่ะ เจริญก้าวหน้าก้าวต่อไปเพื่อประเทศไทยของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ณัฐอนันตาจินดาพงษ์เจริญค่ะ ผู้อำนวยการกองแผนงานค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันสถาปนาท่าเรือแหลมฉบังค่ะ ครบรอบ 34 ปีค่ะ พวกเราภูมิใจมากค่ะที่เราเติบโตมา 34 ปีแล้ว ก็ขอให้ท่าเรือแหลมฉบังนะคะ เจริญเติบโตไปอย่างนี้ ชั่วลูกชั่วหลานของการท่าเรือแห่งประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ